หลายคนสงสัยใช่ไหมคะว่าพี่รุ้งหุ่นดีแบบนี้เนี่ยอดอาหารหรือเปล่าใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาดูเมนูอาหารนะคะ ว่ามื้อแรกของวันเนี่ย บ่ายโมงครึ่งพี่รุ้งทาน อาหารประเภทไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันสักครู่นะคะ ปลาดิบไงคะ ปลาแซลมอน ชุดนี้นะคะ ประมาณ 6 7 8 9 ใช่ไหมคะ 10 ชิ้นเนาะ 216 บาทเท่านั้นเองเห็นไหมคะ มีไขมันดีนะคะ มีโปรตีนสูงมากเลย มีโพแทสเซียมสูงด้วยนะคะ อีกเมนูหนึ่งแซลมอนอะโวคาโดนั่นเองนะคะ น่าทานมากเลยเห็นไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะ พี่รุ้งออกกำลังกายใส่ใจดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็เลือกทานอาหารที่ดีแต่ไม่ใช่อาหารที่แพงเลย มื้อนี้ 300-400 บาทเท่านั้น มีวินัยค่ะ